ส่องชีวิต เวียร์ ศุกลวัฒน์หลังไปอยู่ออสเตรเลีย เฮปปี้มาก ใกล้ชิดธรรมชาติ สำหรับตอนนี้นั้นพี่เวียร์ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเพื่อทำการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง 13 lives เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ช่วยเหลือ 13 ชีวิตติดถ้ำหลวง โดยพี่เวียร์นั้นได้รับบทเป็นนาวาตรีสมาน กุนัน หรือจ่าแซมนั่นเองค่ะ และล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องใน Instagram ของพี่เวียร์นั้นเราก็จะได้เห็นภาพที่โพสต์เป็นภาพของตัวเองกับกิจกรรมต่างๆ ตอนที่อยู่ที่ออสเตรเลียนั่นเองค่ะ กิจกรรมเยอะแบบนี้คงจะช่วยให้หายคิดถึงประเทศไทยและคนที่นี่ไปบ้างนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ